มันคนละฝั่ง ถ้าข้ามเป็นเรื่องใหญ่เลย เอ้ามาจริงๆด้วยโอ้โหเหลือเชื่อนะฮะนะเอาเอาไปเก็บหน่อยดิเนี่ยใครเนี่ยโอ้โห มาอ่านั่งลงโลกนั่งลงโอ้หลวงตาท่านเมตตามากนะนี่ เดี๋ยวนี้จะฝังกล้องกันเนี่ย
ลุกลุกถอยหลังครับลุกถอยหลังถอยหลังถอยหลังแถวหน้าไม่ต้องถอย แถวแถวลูก
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ ภาพแบบนี้จะไปหาที่ไหน เดี๋ยวโทษที เอานี่ฮะโอ้โห เหลือเชื่อนะท่านผู้ชมครับ เอาไปเลยลูกไปเลยเอาต่อแถวไปสาธุด้วยเร็วหนึ่งเอาท้องอีกแล้วโอ้โหเอาหน่วยกู้ภัยเตรียมไว้เลย
สาธุหน่อยลูกไปโอ้ท่านเมตตามาก
นมนมนม ท้องครับหลวงปู่ท้องท้อง <laughs> อ้าวเอานมให้คนท้องหน่อย สวัสดีทุกท่านครับ ยกเลยยกเลยยกเลยครับยกเลยบอกเขายกเลยยกเลย อ่ายกเลย สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีนะฮะวันนี้ที่ยี่สิบนะครับ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มา เออล็อกไว้ก่อนฮะเนี่ยแม่ แม่นี่ อ้าว แดดร้อนๆก็มีคนเมานี่ถ้าไปบ้านผมนี่เดี๋ยวจัดเหล้าป่าให้สองตุ่มเลยนะฮะมา ชอบกินเหล้าอย่างนี้ไปบ้านผมรู้เรื่อง เดี๋ยวเจอเหล้าป่าเชียงรายพะเยามานี่ดุ้งแน่ มา อ่ายกเลยยกเลย โอ้โหนี่ฮะโอ้โหลูกเด็กเล็กแดง เดี๋ยวไปดูนี่ฮะ โอ้โหเนี่ยโรงเรียนวัดบางหลวงโอ้โหน้องหนูหนูนักเรียนนี่มารอกราบหลวงปู่กันนะฮะเนี่ย โอ้โห อ้าวสาธุดังๆลูกสาธุ อ้าวสาธุเลยสาธุอีก สาธุ สาธุโอ้โหน่ารักจริงๆเลยนะมาเยี่ยมมากนะฮะ มานี่ฮะโรงเรียน วัดบางหลวงนะท่านผู้ชมครับ นี่โอ้โหคณะครูนะฮะ มาเดี๋ยวขอภาพนี้สักหน่อยโอ้โห
พอดีเป็นบุญนะคะ พักเที่ยงพอดีเลยค่ะ
นี่เป็นคณะครูอาจารย์ของโรงเรียนวัดบางหลวงแล้วฝั่งตรงข้ามเด็กนักเรียนเมื่อกี้เปล่งเสียงสาธุกัน
ถ่ายยัง
มาถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ให้จะให้หลวงพ่อให้หลวงตาเลย
เดี๋ยวดู มันคนละฝั่ง มันคนละฝั่ง ถ้าข้ามเป็นเรื่องใหญ่เลย เอ้ามาจริงๆด้วยโอ้โหเหลือเชื่อนะฮะนะ เอาเอาไปเก็บหน่อยดิเนี่ยใครเนี่ยโอ้โห มา อ่านั่งลงโลกนั่งลงโอ้หลวงตาท่านเมตตามากนะนี่ เดี๋ยวนี้จะฝังกล้องกันเนี่ย
ลุกลุกถอยหลังครับลุกถอยหลังถอยหลังถอยหลังแถวหน้าไม่ต้องถอย เดินออกไปเลยแถวแถวลูก
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ ภาพแบบนี้จะไปหาที่ไหน เดี๋ยวโทษที อ้าวนี่ฮะโอ้โห เหลือเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไปเลยลูกไปเลยเอาต่อแถวไปสาธุด้วยเร็ว เออสาธุหน่อยลูกไปโอ้ท่านเมตตามากนะนี่ ออกเลย โอ้โหนี่ฮะท่านท่านผู้ชมครับหลวงตาบุญชื่นท่านเมตตามากนะข้ามฝั่งมานะท่านเห็นนักเรียนมานั่งรออยู่เป็นร้อยคนนะฮะ โอ้ท่านให้พรเด็กนะ
หนูหนูไปต่อแถวลูก
ไปต่อแถวเลย
ต่อแถวข้างหลังนั่นเลยมาหนูมา ต่อแถวลูกไปต่อแถวข้างหลังลูก
ฮะ อ่านี่ฮะท่านผู้ชมครับ ภาพแบบนี้ไปหาที่ไหนได้ฮะโอ้โหเหลือเชื่อนะครับ ท่านเมตตามากๆเลยนะท่านผู้ชมครับ โอ้โห อยู่คนละฝั่งแท้ๆนะฮะนี่แหมท่านเดินข้ามฝั่งมาเลยนะฮะ โอ้โห และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆภายในโรงเรียนวัดบางหลวงนะฮะตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม มานี่ฮะภาพบรรยากาศแบบนี้นะฮะ เด็กนักเรียนนะฮะเด็กประถม โอ้โหเด็กปหนึ่งปสองเลยนะที่มานั่งอยู่เมื่อกี้นี้นะครับเป็นร้อยคนหลวงตาท่านเห็นนะฮะท่านเดินข้ามฝั่งมาเลยนะครับเดินข้ามฝั่งมาเลยโอ้โหเหลือเชื่อ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะวันนี้โอ้โหใครที่ ไม่ได้รับชมนี่ผมบอกได้เลยว่า อี พี นี้เนี่ยเสียดายมากนะฮะท่านโอ้โหพลาดอย่างแรงเลยนะฮะไปรับชมกันย้อนหลังแล้วกันนะฮะของไลฟ์สดของทั่วไทยนิว มานี่ฮะโอ้นี่นี่อันอันนี้ไม่ใช่เด็กแล้วนะฮะนี่โอ้โหอ้าว หมดแล้วนะฮะอ้าวอ่า อ้าวข้ามฝั่งแล้วไป อ้าวเคลียร์ทางหน่อยครับหน่วยกู้ภัย